สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม The Forest อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้อยู่กับผมนัทปิ่นโต ซึ่งหลังจากที่เกมมีการอัปเดต Alpha Version นะครับ 0.02 เมื่อประมาณต้นสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ทำให้เซฟเกมผมที่เล่นมาทั้งหมดหายไป ก็เลยต้องมาเริ่มใหม่นะครับ เครื่องบินตกกันใหม่เลย นะครับ ก็ วันนี้จะมาเริ่มสร้างใหม่ทุกอย่าง แต่เกมก็ดีขึ้นแล้วนะครับ มีการพัฒนาแก้บั๊กต่างๆนู่นนี่นั่น มีเพิ่มบ่อน้ำเข้ามาในเกมมากขึ้นทำให้เราหาอาหารง่ายขึ้น นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าชีวิตใหม่ของผมอีกครั้งหนึ่งจะเป็นยังไง คราวนี้ไม่พลาดแน่นอนครับ เราจะหาที่ที่เหมาะสมที่สุดกับการสร้างบ้าน มีแหล่งน้ำใกล้ๆ มีบ่อปลาส่วนตัว <laughs> เดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะ work ไม่ work ส่วนตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับ เกิดมา ไม่ใช่เกิดสิ ฟื้นขึ้นมาก็เจอคนป่านะครับ เอาลูกของเราไป โอ้ เอาละครับ หวังว่าคราวนี้เซฟเกมแล้วของจะยังอยู่เหมือนเดิมนะ จะได้ไม่ต้องลำบาก ของบางอย่างมันไม่สามารถจะหาใหม่ได้นะอย่างเช่น ขวด เอามาทำระเบิดขวดอะไรเงี้ยมันหาไม่ได้แล้วนะครับ เนี่ย ตอนเริ่มเกมมันจะมี น้ำเนิ้มขวดยาอะไรให้เราเต็มไปหมดเลย เวอร์ชันนี้ก็มีการแก้ไขเรื่องการเซฟเกมนะครับ ของก็จะยังอยู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้น เราก็จะเก็บทุกอย่างที่เก็บได้เลยนะวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวเฮีย ขอมองไปรอบๆก่อนนะครับ นี่ก็กระต่าย ที่มองไปรอบๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ คือ มองคนป่าก่อน เก็บเศษผ้าด้วยนะครับ เศษผ้าจำเป็นมาก เราจะต้องเอาไปทำ ผสมระเบิดขวด ซึ่งมันจะช่วยเราได้มากเลยในการต่อสู้ เคลี้ยงไปเลย คนป่าแพ้ไฟนะครับ ถ้าเรามีอาวุธเกี่ยวกับไฟ เราจะใช้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ แผงวงจรนะครับ ไว้ทำระเบิด เอาล่ะ ลูกเบสบอลไม่จำเป็น โอ้เมื่อกี้เห็นไหมครับ ขว้างลูกเดียวออกไป3ลูก คือเกมก็ยังไม่ได้สมบูรณ์นะครับ ที่อัปเดตนี่ก็คือยังมี เนี่ย ยังมีบั๊กอยู่เหมือนเดิม เพียงแต่ว่า มันก็คงสมดุลขึ้นนะ ในแง่ของ การสร้าง เพราะเราจะเอาชุดมาใส่ จะผสมกับเศษผ้าไว้ เป็นระเบิดขวด นี่ครับอาวุธของเราวันนี้ หลักๆเลยทำระเบิดขวดไว้โยนใส่ สนุก ผสมได้เยอะด้วยนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มหาทำเลในการสร้างบ้านแล้วนะครับจะพาไปเดินดูทั่วๆก่อนว่านี่ เชี่ย อันนั้นเป็นไม่ใช่บ้านเรานะครับ อันนั้นเป็นบ้านคนป่านะครับเราจะหนีก่อนไปสร้างที่มันไกลออกไปจากตรงนี้หน่อย ก็มีเพื่อนๆแนะนำมานะครับใน YouTube เหมือนเดิมนะครับว่าให้ไปที่ชายฝั่งผมลองไปดูแล้วครับมีฉลามด้วย นะครับ ลงมาว่ายน้ำเล่นมาแล้วก็นี่ไง พูดถึงก็เจอเลย ที่ชายหาดนะครับ ที่ชายหาด ไงเนียนไหมน้ำ ก็ต้องเดินแบบระมัดระวังนิดนึงนะครับในนี้ก็ไม่รู้จะเจออะไรบ้าง ทางที่ดีผมจะพยายาม เลี่ยงพวก สัตว์ประหลาดไปก่อน นั่นคืออะไรวะ พยูนเกยตื้น เย็ดแค่ มีนกด้วยครับฆ่านกได้ด้วย อย่ามัวแต่ซนเดี๋ยวตายเอาล่ะ มีเรือนะครับเราจะไปที่เรือกัน พาเพื่อนๆไปดูหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่นบ้าง มีปลานะจ๊ะ ปลาใช้ขวานไม่ได้นะครับ เห็นครีบไหมครับ นั่นคือฝูงฉลาม และในน้ำก็จะมีกระเป๋าเสื้อผ้าลอยอยู่ด้วยนะครับแล้วผมชอบมากเลยอย่างหนึ่งของเกมนี้ก็คือตัวเราจะลอยไปตามคลื่นนะครับคลื่นมันซัดได้ค่อนข้างสมจริง วันนี้ก็จะมาเก็บ ของยังชีพทั้งหมดที่เก็บได้นะครับ แน่นอนเศษผ้านี่สำคัญมาก โอ้ยเดินยากจัง ยังไม่เห็นคนป่านะครับวันนี้ แต่เห็นฉลามนะครับเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวจะพาลงไปว่ายน้ำกับฉลามดูนะครับ หลายคนสงสัยว่าเฮ้ยฉลามดุจริงเปล่าวะ ประเด็นคือ จุ๋ม นี่ครับ ปลาฉลามที่ว่าเป็นไง ผมมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับทำให้ฉลามไม่ฆ่าเรานะครับก็คือเราว่ายบนครีบมัน เนี่ยเหรอฉลาม ที่ว่าดุนักนะ มาแล้วครับ อุ้ย เฮ้ย นี่นะฉลามหลายคนถามอ้าวแล้วฆ่าฉลามยังไงผมก็ไม่รู้ครับ ผมยังไม่มีอาวุธที่จะไปต่อกรกับมันได้แต่ว่า เอาเป็นว่าอย่าไปยุ่งกับมันเยอะ เล่นให้ดูเฉยๆเดี๋ยวเราจะขึ้นฝั่งกันนะครับ ตอนนี้บนฝั่งผมเห็นคนป่าอยู่3ตัวเลยนะครับแต่มันยังไม่เห็นเราเพราะฉะนั้นเราจะหลบครับเฮ้ยแต่เรามีอาวุธนี่ ไม่กลัวมันดิ นี่ครับ เรามีอาวุธที่ขว้างไม่โดนมันครับ ไอ้ยะ ตัวเดียวก็ขวานฟันไปอุ้ยเชี่ยเชี่ยเฮียเฮียเฮีย เฮียอะไรวะ แม่งขว้างขวดกลับมา ไอ้ห่า นี่ครับเรียบร้อย3ศพ ผมจะเก็บแต่ส่วนหัวไปเพื่อ เอาไปเสียบ ถ้าเรามีของดีๆเราก็ฆ่ามันได้ง่ายอยู่นะครับฆ่าไม่ยากเท่าไหร่ แล้วเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยก็ทำให้เราหาของได้ง่ายขึ้น เอาละ ไปหาทำเลสร้างบ้านกันดีกว่าสนุกกันมาพอแล้วนะครับ ตรงนี้มีบ่อน้ำนะครับถ้าผมจะสร้างบ้านตรงนี้เลยดีไหม หรือผมใจง่ายไป ในบ่อน้ำนี่ก็จะมีปลาเกิดตลอดนะครับ แต่บ่อนี้ไม่มีไม้เอาไว้จับปลาเลยอะมันจะมีไม้ปกติมันจะมีไม้อันนึงที่อยู่ในบ่อ เอาไว้แทงปลาหาปลาได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลองเดินไปที่อื่นดูก่อน ตอนนี้เรี่ยวแรงเราก็เริ่มน้อยลงเรื่อยๆนะครับ ผมควรจะดื่มน้ำสักกระป๋อง เพื่อ refill ก่อน แต่แถวนี้ก็โล่งดีว่ะ แต่แม่งห่างไกลต้นไม้เกินตัดยาก วันนี้ถือว่าพามาสำรวจ landscape นะครับ บุ๋ม เจ็ด เราลองข้ามไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่า ตอนนี้เราว่ายมาถึงเกาะกูด สร้างบ้านบนนี้แม่ง โล่งดิ Flooring area not available in this build of the game. Check back soon. ตอนนี้ยังไม่ให้ไปทางนั้นนะครับ คือให้มาแค่นี้ หมายความว่าผมมาสุดทางแล้วนะครับ เรายังหาที่ซุกหัวนอนไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ เราจะขึ้นไปบนภูเขานะครับ เพื่อ ดูว่าจะมีปาฏิหาริย์รอเราอยู่หรือเปล่า ข้ามเขาลูกนี้ไปก็จะถึงแล้วพวกเรา นั่นไงบ่อน้ำ ตรงนี้แหละ ทำเลงามมาก โอ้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  เอาละครับผมตัดสินใจแล้วผมจะสร้างบ้านตรงเนี้ย ใครจะว่าไงก็ไม่ช่าง จะสร้างตรงนี้ เดี๋ยวดูก่อนนี่อยู่บนยอดเขา ซึ่ง บอกเลย หลบหลังก้อนหินด้วยนี่ ต้องบอกเลยนะครับว่า ไม่มีใครมายุ่ง เร่งมือหน่อย มาแล้วไปซ่อนในน้ำครับ ไม่รู้ว่ามันเห็นเราหรือเปล่านะครับ มันเห็นเราแล้วครับ แต่มันจะมายุ่งกับเราหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง3ตัวด้วยกัน ดูเสือมันจะเอาเราครับมันจะเอาเราแล้ว มึงก็เอาก็เอาสิมา มาสิ เอาก็เอาอุ้ยเชี่ย เอาก็เอา ตอนนี้ไฟไหม้ตัวกูแล้วเนี่ย โหดจริงๆครับ โหดจริงๆ ตอนนี้เราฆ่าไปแล้ว6ตัวนะครับ ไม่ได้โม้ คือมันผมจะเห็นอะไรแวบๆเอียนะฮะ เดี๋ยวรีบทำให้เสร็จก่อนเนี่ย รู้สึกไม่ปลอดภัยเอาซะเลย นอนก่อนละจ้ะ นี่คือคืนแรกนะครับของทำเลที่ตั้งใหม่ของบ้านเรา อันนี้เป็นตอนเช้ามืด เอาล่ะต่อไปเราก็จะสร้าง รั้วกัน Basic Wall Defensive Wall Defensive ดิ ไม่สร้าง Basic อยู่แล้ว นี่ครับมีคนผมบอกผมมาแล้วนะครับเพื่อนๆใน YouTube บอกว่า นี่ไง กดให้มันต่อกันเนี่ยถ้ามันมีบวกนี่มันก็จะต่อกัน ได้เลยลูกเพ่ ดูไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่เป็นไร ระเบียบไม่จำเป็นครับ ที่นี่เราไม่ใช้กันอยู่แล้ว เราจะล้อมรอบรั้วให้มันได้พื้นที่ในส่วนของบ่อน้ำมาด้วยนะครับ อ๋อใช่เราสามารถหาปลาได้นี่ ตึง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 ไหนปลา ไหนปลาวะ กูไม่เห็นจะมีปลาเลยหลอกกูนี่ เอา ไม่มีปลาเหรอ หลอกกันเล่นหรือเปล่าตัด ตรงนี้ดีจังมีกระป๋องกระเป๋าอะไร พร้อมเลยนะครับไฟฉายด้วยเมื่อกี้ได้ไฟฉายมา โอ้ god มันไม่ง่ายเลยนะครับที่จะมาสร้างอะไรใหม่ทั้งหมด วิ่งไกลชิบหาย โอ้ ดูเหมือนจะมีเรื่องอีกแล้วนะครับ แต่รอด อยากมีไหม อยากมีเดี๋ยวพี่จัดให้เราเอง มีว่ะ อ่ะอยากมีก็มา ตอนนี้เราก็ได้ใช้ ดับไฟสอง ไปไหนแล้วอ่ะโอ้โห เย็ดเคร เร็วหน่อย ถือเลยลูก แม่งมาเยอะไปปะวะ โอเค ขอหัวหน่อย เยอะไปบางทีเอ้าเชี่ยเนี่ยไม่ตายอีก ชิบหาย ไปไหนแล้วอ่ะอีห่า อย่าวิ่งหนีกูดิ อีโอ้โหมึง กวางเจ้าเหรอลงมา ไปไหนแล้วก็ไม่รู้แม่ง ดูท่าจะไม่ดีนะครับเพื่อนๆบ้านหลังแรกของผม ไม่ราบรื่นแล้ว อีดอก not good เลือดก็น้อยเหนื่อยก็เหนื่อย ต้องมาระแวงมึงอีก โอ้โห นี่มันที่ไหนเนี่ย อ้าวไปไหนแล้ววะ เฮ้ยอะไร โอ้โหเพลงมึงดีเลย์ไปวะเนี่ยไปไหนแล้วศพ ต้นไม้กูที่กู โอ้เหนื่อย ไม่ดีเลย แบบนี้ไม่ดีเลยเพื่อนๆครับ นั่นหัวหรือเปล่า เฮ้ยเชี่ย อะไรของมึงเนี่ย มึงไม่ตายเว้ยเฮ้ย นี่บั๊กหรือเปล่าเนี่ย ผมเจอหัวตกอยู่แถวนี้หลายอันมากเลยครับตอนนี้ อุ้ย อะไรอ่ะ โอ้ บางทีก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มาอีก มาอีก ผมคงไม่มีดวงกับการสร้างแคมป์นะ บ้านกูไปไหนแล้วอ่ะ นอนก่อน ตื่นมาพร้อมกับเพื่อนพ้อง ญาติสนิทมิตรสหายนะครับแฟนเพลง มีไฟฉายอยู่กระบอกหนึ่งมา เหมือนจะช่วยแต่ก็ไม่ช่วยนะครับไฟฉาย ขาดกิ่งไม้4อันเพื่อที่จะสร้างบ้านเอ้ยไม่ใช่สร้างบ้าน สร้างแคมป์ไฟ ในขณะเดียวกันก็ถูกไล่ล่านะครับ จากผู้ไม่หวังดี3 4เร็ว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  เรากำลังจะสร้างสำเร็จแล้วครับ เย็ดแค่ ปิ้งแดกก่อนเลย น้ำตาจะไหลอะฮะ คุณผู้ชมเข้าใจป่ะครับ นี่ถ้าต้องอยู่ตรงนี้จริงๆนี่ถือว่าโหดเหมือนกันนะ โหดเลยแหละ ตัดทีนึงมึงไหลตกเขาวันนี้กูวิ่งตามเก็บไม่ทันเลยมึง มาแล้วครับ ใช่หรือเปล่า นั่นไง ขอแดกก่อนเนาะ โอ้ มันมืดมากเลยจอร์จ จอร์จ ฉันนอนก่อนนะจอร์จ ฉันกลัวเนี่ย ฉันกลัวว่าสิ่งที่ฉันสร้างมาจะเสียเปล่านะจอร์จ ยังคงตื่นมาตอนกลางคืนนะครับ ถ้าสร้างแนวนั้นสำเร็จก็คงจะป้องกันได้ส่วนหนึ่ง โอ้ย โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย น่ากลัวมากเลยครับ โอ้โห บ้านฉัน ขอ snapshot ก่อนนะครับ จะไป report ว่าเป็น bug โอเค เหี้ย อย่าไปยุ่งกับมันแล้วกันนะ ถือว่าเป็นของประดับบ้าน ในบ้านเราก็มีนะครับ <laughs> สีสามานลอยอยู่ด้วย เฟี้ยวมาก ถือว่าเป็นพ็อปประกอบฉากแล้วกัน เหมือนผมจะเห็นอะไรแปลกๆ แปลกว่าวะ มาแล้วครับ มันส่องไฟมาแล้วครับ เราก็จะจุดไฟของเราเหมือนกันนะครับ ขู่มัน อ๋อ มีเพื่อนบอกว่าพอตัวเปื้อน ไอ้เหี้ยแม่งมาอีกแล้ว เป็นเพราะตัวเปื้อนเลือดนะครับ มันก็เลยเดินมาบ่อยๆ จริงหรือเปล่าอย่างไร เดี๋ยวเราจะลองล้างเลือดดูก่อน มันเห็นเราแน่เลยว่ะ ตุ๋ม เห็นยัง ว่ากูอยู่ในน้ำ เห็นแล้วยัง ช้าไปเลยน้อง ใช่ กูเอง อุ้ย นี่แน่ ต้องบอกว่าเสียเวลา ไปกว่าครึ่งนะครับกับการหลบ คนป่า ดูเหมือนผมเล่นมานี่จะไม่มีเวลาเช้านะครับมืดอย่างเดียว มืดแปดด้าน เอาละครับอยู่ผมนัทปิ่นโตตอนนี้หลังจากที่ผมเริ่มเกมใหม่นะครับแล้วก็ขึ้นมาสร้างบ้านบนภูเขาเลยนะครับด้านล่างเป็นวิวสวยมาก ตอนนี้จะมาพาดูบ้าน นะครับเรียกว่าเป็น แหล่งที่อยู่อาศัยของผมดีกว่าตอนนี้ก็สร้างไป ประมาณนึง ไม่ได้เยอะอะไรมากมายก็คือมีกระต๊อบนะครับมี เขาเรียกอะไรวะ กองไฟ นี่ครับแล้วก็จะมีเป็นกำแพงด้านนี้ที่ทำไว้ค่อนข้างเยอะอันนี้เป็นที่เก็บฟืนนะครับ แล้วก็จะจุดไฟไว้รอบๆเลยกำแพงแนวยาวอยู่พอสมควรนะครับ ข้างหน้านี้ก็จะมีกำแพงเหมือนกันแต่ว่ายังไม่เสร็จ แล้วแถวนี้แม่งแบบคนป่าโคตรเยอะ นี่รวมๆแล้วค่าไปเกือบ20นะเนี่ยเอาจริงกว่าจะได้บ้านหลังนี้มาเนี่ย อย่างดีก็ยังมีแหล่งน้ำให้เราแบบ ได้พอ เฮ้ย นี่คลิกขวากันไง ไปไหนแล้ววะเฮีย อ๋อเฮียปีนต้นไม้อยู่ อุ้ยเชี่ย กันได้เว้ย ตอนนี้เราโดนดันตกเขานะครับ ถามว่าตายไหม ไม่ตายครับ คำถามคือกูจะกลับขึ้นมายังไงนี่ เดี๋ยวแนะนำบ้านให้คนดูเขาเห็นก่อนไง เรียบร้อยครับอันนี้ตายแล้ว <laughs> เฮียโง่เฮียก็นี่ก็คือบ้านใหม่ครับกำลังจะทยอยสร้างเดี๋ยวสร้างเสร็จเมื่อไหร่จะ เฮ้ย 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 โอ้โหกูมาเกิดที่ถ้ำไหนเนี่ย ท่าจะไม่ดีแล้วครับ แรงก็ไม่มี ที่ไหนวะเนี่ย อุ้ยเชี่ย อันนี้คือจุดหนึ่งที่อัปเดตของเกมนะครับ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเราโดนฆ่าครั้งแรกเราจะไปเกิดในถ้ำเป็นที่เดิมตลอด แต่ตอนนี้จะโดนแรนดอมมาเกิดใน ถ้ำที่ แตกต่างกันไปแล้วตะกี้เกิดมาเจอมนุษย์ถ้ำเต็มเลยก็ตายเลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะกลับมาเล่นต่อแน่นอนครับ เพราะว่าเราเริ่มสร้างที่อยู่ได้แล้ว จะกั้นรั้วให้รอบไปก่อน แล้วเดี๋ยวจะเริ่มสร้างนู่นนี่นั่นกันไป ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ